เราเดี๋ยวส่งให้ครับ
แก้วมานี่โหลยังต้อยได้ชงให้
แก้วที่ฝั่งนู้นไง
เออแก้วที่ฝั่งนู้นไง
มันไม่หมดมันก็ไม่ไปหรอก
เออ
มันหมดก่อน
พร้อมกัน
ไปเดียว
สวัสดีครับ สวัสดีเสี่ยโฟกนครพนม นี่ครับมาดูช่างตีช่างตี
รอรอที่สุดในอู่ครับ
ไลฟ์ไลฟ์สดใน YouTube รอรอที่สุดในอู่ครับ ช่างตี <laughs>
ไม่ต้องยิ้มก็รออยู่แล้ว
สวัสดีครับ เจ พี Farm สวัสดีครับผม แตงซิ่ง วันนี้ก็อยู่ในอู่พิยุทธครับ สวัสดียามค่ำๆ
ขึ้นไปดูได้เลย ต้อยต้อยศึกษา มันจะให้เอาอยู่ไหม
บรรยากาศช่างเลิกงานครับผม
รออยู่เนี่ยโอ้โหหน้าซีดหน้าเสียอยู่เนี่ย
ไม่ต้องรอแล้วมีอะไรแล้ว
เออไป
ไปเที่ยวไหน ไปเหนือต้อยไม่ใช่มึง
มาอู่วันชัย เอาสติกเกอร์มาฝากมั่งครับ
ไปแล้วมันดึงแล้ว
สติกเกอร์ผมเหรอครับพี่ <laughs> สติกเกอร์ผมยังไม่ได้ทำเลย
รถเก๋ง ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวก่อน ไปที่ไหนแล้วไปไปไป
ยังไม่รู้ยังไม่เรียกช่างต้อยชื่อช่างต้อยยังไม่มี
นี่คือทำงานสองวันตังค์ก็ออกแล้ว
ช่างตียิ้มหน่อย <laughs> อันนี้ช่างเลิกงานหมดแล้วครับ วันเสาร์นะครับ ไม่มีช่างทำโอ นะครับ ทำอะไรอยู่ครับ พอดีผมมาละอ่า ปิดช่องบนนะครับ พอดีผมไปเสริมคอก แล้วมันน้ำมันเข้า ก็เลยเอามาปิด ปิดช่องด้านบน
ต้อยวิ่งนี่โอ้โห
นี่ครับ ที่นี่ยิ่งกว่าศูนย์ฮีโน่ครับผม มีแต่รถฮีโน่เต็มเลย <laughs> ฮะ อะไรนะช่างตีพังมาแล้ว <laughs> โอเคครับเดี๋ยวใน YouTube ก็ขอจบไลฟ์ในเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ไป ไปดูในในเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ต่อในเพจนะครับ